วันนี้มาแชร์ หก เทคนิคการติดตั้งและใช้งานอุปกรณ์เซ็นเซอร์ Smart Home ข้อแรกเลยเซ็นเซอร์ใหม่แกะกล่องมาแนะนำว่าให้เขียนชื่อเอาไว้ว่าเซ็นเซอร์ตัวนี้จะไปติดตรงไหนครับ คือตอนติดอ่ะมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับ ตอนที่คุณแกะมาทำความสะอาดแกะมาเปลี่ยนถ่านหลายๆตัวพร้อมกัน คุณก็จะวางมันไว้บนโต๊ะแบบนี้แล้วก็จะมีคำถามว่าเฮ้ยไอเซ็นเซอร์เนี้ยมันของห้องไหนตรงไหนอะไรแบบนี้นะฮะ การที่คุณเขียนชื่อเอาไว้ก็ดูเลยอ่ะเปลี่ยนถ่านแล้วเรียบร้อยก็ไปแปะกับที่เดิมได้ง่ายๆเลยแบบนี้ ทีนี้ข้อสองครับเซ็นเซอร์ใหม่เช่นเดียวกัน แกะกล่องออกมาแนะนำว่าให้ pair ก่อนเอาไปติดนะ เพราะว่าเซ็นเซอร์พวกนี้โดยปกติแล้ว มันจะต้องเชื่อมเข้ากับ gateway เชื่อมเข้ากับเราเตอร์เราแบบนี้นะ ข้อดีของการที่ pair ก่อนเอาไปติดเนี่ยอย่างแรกเลยคือเรื่องของสัญญาณนะพอเรา pair ใกล้ๆเจ้าตัว gateway ของเราเนี่ยมันจะคุยกันง่ายมันจะสื่อสารกันดี เพราะเล่าให้ฟังงี้ครับว่าเซ็นเซอร์พวกนี้เวลา pair ครั้งแรกเนี่ยมันจะสื่อสารกันหนักกว่าตอนที่เราใช้งานจริงๆ ยกตัวอย่างครับ อย่างเช่นเซ็นเซอร์ประตูเนี่ยตอนเราใช้มันมีแค่เปิดปิดถูกไหมแต่ตอนที่เรากด pair เนี่ยมันต้องส่งชื่อรุ่นส่ง serial number ส่งนู่นส่งนี่ส่งอะไรกันเยอะไปหมด กรณีที่เราเอาไปติดอยู่ไกลๆแล้วแล้วเรากด pair มาเนี่ยบางทีข้อมูลตรงนี้มันอาจจะขาดหายได้ แล้วมันก็ทำให้ pair ได้ไม่สำเร็จนั่นเองกับอีกหนึ่งอย่างก็คือพอเอาไปติดเนี่ยเซ็นเซอร์พวกนี้มันอยู่ตามขอบประตูอยู่ตามผนังกำแพงเพดานอะไรแบบนี้ การที่คุณต้องปีนขึ้นไปแล้วไปกดปุ่ม pair ค้างไว้เนี่ยมันลำบากนะครับดังนั้นก็นั่งอยู่บนโต๊ะหน้า gateway ง่ายๆ แล้วก็กดจิ้มไปดูในแอปอะไรแบบนี้ง่ายๆ จะดีกว่า แต่ทีนี้ถามว่าอ่ะแล้วถ้ามันยัง pair ไม่ติดอีกล่ะ ทั้งนั้นที่เราอยู่หน้า gateway หน้าตัวเราเตอร์ของเราแล้วนะครับต่อไปข้อที่สามครับ ถ้า pair ไม่ติดให้ลองเช็คถ่านดูครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าเซ็นเซอร์พวกนี้ตอนที่มัน pair เนี่ยมันจะใช้พลังงานมากกว่า มันจะคุยกันมากกว่าตอนที่เราใช้งานนะฮะ คือโอเค ถ่าน มันก็ใช้ได้เรื่อยๆ แต่พอมันคุยกันเยอะๆ คุยกันหนักๆ บางทีโวลต์มัน drop มันก็ drop ไปจนถึงแบบจุดที่ใช้งานไม่ได้แล้วก็แบบแอะตายไปกลางทาง มันก็เลย pair ไม่จบนั่นเองนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดใครบอกว่า pair ไม่ติดก็ลองเช็คถ่านดูนะแม้กระทั่งเซ็นเซอร์ใหม่ๆด้วยนะ เพราะว่าบางทีมันถูกเก็บมานาน มันถูกสต็อกมานานจนถ่านมันเสื่อมถ่านมันหมด มันก็ทำให้ pair ไม่ติดได้นั่นเองนะ ต่อมาข้อที่สี่ ข้อนี้เป็นคำแนะนำจากผมก็คือ เขียนวันที่เปลี่ยนถ่านเอาไว้ครับ เอาไว้ดูเวลาเรามีปัญหานะ อย่างเช่นว่าเซ็นเซอร์ตัวนี้อยู่ได้หนึ่งปีกับถ่านหนึ่งก้อน แต่รู้สึกว่ามันหลังๆมันเปลี่ยนถ่านบ่อยไปแล้ว พอเราเปลี่ยนถ่านเราก็เปิดมาดูได้ว่าไอ้ถ่านก้อนเนี้ยมันเปลี่ยนล่าสุดเมื่อไหร่นะ คือเอาไว้ใช้ไล่ได้ว่าอ้าวเราเปลี่ยนเมื่อสองเดือนที่แล้วเอง แล้วทำไมมันหมดอีกแล้วนะเราก็ไล่เช็คได้ว่าถ่านมีปัญหาหรือเปล่า ตัวมันมีปัญหาหรือเปล่า อาจจะแบบว่าลองมันเป็นการช่วยในแก้การแก้ปัญหาของเรานั่นเองนะ แต่ถ้าเกิดไม่เขียนก็ไม่เป็นไรนะสำหรับข้อนี้ ต่อมาข้อที่ห้าครับ อันนี้แนะนำกับพวก motion sensor นะ แนะนำให้วางเอาไว้อย่าเพิ่งติดกาวไปในครั้งแรกเลยนะฮะทำไมทำไมนะคือโดยปกติแล้วเนี่ย motion sensor มันก็สามารถปรับองศาปรับอะไรได้นิดหน่อยนะครับ อันนี้โอเคครับ แต่บางทีนะ โดยเฉพาะที่ที่เป็นทางเดินเป็นอะไรแบบเนี้ย เราอาจจะต้องย้ายจุดมันนะเพราะแบบจุดนี้เดินผ่านแล้วมันไม่ติดมันอะไรแล้วแบบหมุนหันองศาแล้วมันยังไม่ได้นะผมก็เลยแนะนำให้วางเอาไว้ในจุดที่เราคิดว่าได้เนี่ยวางให้ make sure ใช้ไปสัก สองสาม วันสักอาทิตย์หนึ่งก่อนว่าอ่ะมันใช้ได้เรียบร้อยแน่นอนดีแล้วแล้วค่อยติดกาวเข้าไปนะครับดังนั้นเราก็ไม่ต้องมาแงะกาวไม่ต้องมาอะไรในครั้งแรกๆอีกนะครับมันก็ เสียกาวเสียพื้นผิวเสียอะไรแบบนี้นะก็เลยแนะนำให้วางเอาไว้ก่อนนะ make sure เราค่อยติดไปนั่นเองต่อมาข้อสุดท้ายข้อที่หกครับ door sensor นะแนะนำให้เว้นระยะห่างเอาไว้นิดนึงนะฮะ คือเนี่ยมันจะ door sensor มันจะมีตัวเซนเซอร์เลยกับตัวแม่เหล็กถูกไหมปกติชิดกันมันคือปิดห่างกันมันคือเปิดนะฮะหลายๆคนก็จะกลัวแบบว่าเฮ้ยเราต้องชิดไว้ไม่งั้นแบบว่าสถานะปิดเปิดมันจะไม่แม่นนะแต่เซนเซอร์พวกนี้โดยปกติเขาออกแบบมาเผื่อแล้วว่ามันเว้นระยะห่างได้นิดนึงแล้วถามว่า ทำไมผมถึงให้เว้นระยะนะฮะคืออย่างนี้ครับอันนี้ประสบการณ์ตรงเลยนะครับติดชิดไปนะครับเวลาเราโมโหใครแล้วปิดประตูแรงๆอ่ะ เซนเซอร์มันกระแทกกันนะพอเซนเซอร์มันกระแทกกันบ่อยๆนะฮะตัวกรอบพลาสติกตัวเขี้ยวล็อกที่เราไว้เอาแงะเอามาเปลี่ยนถ่านเนี่ยมันแตกมันหักได้ครับแล้วพอมันแตกมันหักเซนเซอร์เราก็เสียมันก็ใช้ไม่ได้นะเราก็อาจต้องเทปพันต้องอะไรต้องแก้ปัญหากันไปแบบนี้นะครับกับอีกหนึ่งปัญหาก็คือ ปิดแรงๆปุ๊บมันกระเด็นหลุดหายไปไหนไม่รู้นะครับก็ซื้อใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ <laughs> ประมาณนี้นะก็คือเรื่องของตัวกรอบพลาสติกนั่นเองนะแต่ละแต่ไม่ต้องไปกลัวนะว่าพอติดห่างนิดนึงแล้วมันจะไม่ติดนะเพราะว่าเขาออกแบบเผื่อไว้แล้วนะแต่อันนี้ก็ต้องแนะนำว่าลองดูก่อนนะครับลองแบบว่าลองบนโต๊ะเนี่ยยังยังไม่ต้องติดกาวนะครับลองดูซิว่ามันห่างแค่ไหนมันถึงจะขึ้นสถานะเป็นเปิดชิดแค่ไหนขึ้นสถานะเป็นปิดอะไรแบบนี้นะครับก็ลองไล่ๆดูนะครับแล้วก็ติดเผื่อไว้นิดนึงสำหรับวันนี้ก็หกเทคนิคประมาณนี้เจอกันใหม่ในครั้งต่อไปใครสนใจคลิป Smart Home อะไรก็คลิกดูฝั่งนี้ได้นะครับหรือใครจะมีคอมเมนต์แนะนำอะไรมีเทคนิคที่แบบว่าตัวเองใช้แล้วไม่ได้มาพูดถึงในคลิปนี้นะก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ผมก็อยากเรียนรู้อะไรใหม่ๆเช่นเดียวกันสำหรับวันนี้จบไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ครั้งต่อไปแดงปลาสวรรค์สวัสดีครับ